ครับแล้ววันนี้เรามารีวิว Toyota RT 100หรือ Toyota Corona 1980 นะครับ นี่ล้อขอบ 15 ครับ ยางโยโกฮาม่าปี 16 รถเราภายในสวยนะครับ ประตูไม่มีตกนะครับ เบาะมีขนาดไม่มีครับ มีชุดเครื่องเสียงฟังหนึ่งชุด แบตเพิ่งเปลี่ยนมาให้ใหม่นะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับ ไดชาร์จเปลี่ยนมาใหม่เลี้ยวไม่ดัง ฟังเสียงเครื่องครับ แบตเปลี่ยนมาใหม่นะครับ ใหม่ๆกิ๊บๆนี่กรองแอร์เปลี่ยนใหม่ไดชาร์จ เครื่องเดินนิ่งๆครับ ฟังเสียงเครื่องครับ